ใจคนที่รักผลไม้กันบ้างดีกว่าคุณหนึ่งชอบทานผลไม้ชอบทานอะไรไหมจ๊ะ
อย่าบอกนะ ก็ตอนนี้เก็บเงินอยู่ค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว ว่าจะซื้อทุเรียนได้สักลูกในชีวิต
โอ้โหจริงๆ
ก็จะประสบความสำเร็จ
ตอนนี้คือนอกจากน้ำมันแล้วเนี่ยคือคนที่ซื้อทุเรียนกินต้องต้องเป็นคนค่อนข้างมีเงินกันพอสมควรนะเพราะลูกนึงก็ตกตกแล้วสี่สาห้าร้อยบาทนะครับ
ใช่ ค่ะ
แต่อยากจะพาคุณผู้ชมนะฮะคนที่ชอบผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยอยากชวนกันไปงานนี้ที่จังหวัดระยองฮะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถือว่าขึ้นชื่อลือชาเหลือเกินเรื่องของผลไม้
อืม
โอ้โหแบบมีความอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็มีรสชาติดีมากๆที่เห็นอยู่นี่เป็นพิธีเปิดงานเทศกาลผลไม้ของดีจังหวัดระยองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับจัดขึ้นที่ตลาดกลางเกษตรนะครับตะพงนะฮะอยู่ที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองคุณชาญชนะเอี่ยมแสงเนี่ยเป็นประธานเปิดฮะ
อืม ทำไมลูกใหญ่จังลูกเนี้ย
แล้วไฮไลท์การเปิดงานนี่ฮะ
โอ้โฮ
<laughs> ท่านผู้ว่าแกก็กดปุ่มผ่าทุเรียนออกแล้วก็หลังจากนั้นครับ
อา
ก็จกทุเรียนครับ
ใช้คำว่าจก
ต้องใช้คำว่าจกทุเรียนฮะโอ้โหเพื่อเพื่อแบบ เข้าถึงกันง่ายๆคุณหนึ่ง
อ๋อ
นะจกทุเรียนแบบนี้แล้วก็กินเพื่อเป็นการเชิญชวนเป็นสัญลักษณ์เลยว่าเชิญกันมาเลยจ้ามากันที่จังหวัดระยองที่นี่
ร้อยห้าสิบ
ผลไม้อร่อยอร่อยสมบูรณ์ราคาไม่แพงด้วยนี่นะฮะโอ้โหสำหรับงานนี้เนี่ยเป็นงานประจำจังหวัดเลยนะคุณหนึ่ง
ใช
จัดขึ้นทุกปีแต่ว่าไอ้ช่วงโควิด
่
สิบเก้า เมื่อช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย คือมันต้องงดการจัดแล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบเกือบเกือบสามปีเลยนะที่จัดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับผลไม้ของจังหวัดระยองนะครับที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเนี่ยให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็เพื่อเป็นการดึงดูดเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยให้มาเที่ยวที่จังหวัดระยองนอกจากทะเลสวยอาหารทะเลก็อร่อยแล้วยังมีผลไม้นะครับที่อุดมสมบูรณ์ด้วยเนี่ยดูฮะไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะมีมังคุดมีเงาะมีกล้วยเยอะแยะมากมายเลยจังหวัดระยองเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีสวนผลไม้เนี่ยมากเป็นอันดับสองในพื้นที่ภาคตะวันออกรองจากจังหวัดจันทบุรีนะครับก็งานนี้เราก็จะได้ทานผลไม้สดๆนะครับจากสวนต่างๆเลยมาออกบูธเองเลยนะฮะทางด้านของททท.สำนักงานระยองก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในช่วงระหว่าง ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็คาดหวังว่าจะมีเงินสะพัด ในพื้นที่เนี่ยนะฮะจากการจัดงานครั้งนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามานับแสนคนเลยทีเดียวนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยนอกจากทุกคนจะได้มากินผลไม้สดๆซื้อนะของจากชาวสวนเองแล้วเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อผลไม้ในงานเนี่ยครบห้าร้อยบาทก็จะได้รับคูปองส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนำไปใช้ในการจับจ่ายใช้สอยในการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับนี่ก็ชวนกันไปนะฮะ
ค่ะ
เราก็หวังว่า การท่องเที่ยวหลังจากนี้เนี่ยมันจะกลับมาคึกคักนะครับทำให้พี่น้องผู้ประกอบการที่พักอาศัยโรงแรมแล้วก็บรรดาชาวสวนต่างๆเนี่ยกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งนะคุณหนึ่งนะ
ค่ะ ก็ สองสาม ปีแล้วที่เงียบไปนะคะ
อืม
หวังว่าเราจะมีเงินซื้อทุเรียนด้วยแหละ